แฟกทอรี่ที่ฮัก
โรงงานหนังไทย บริษัทผลิตเครื่องหนังไทยแห่งใหญ่ของประเทศที่มีเสี่ยหลี หนุ่มเจ้าสำราญจอมเจ้าชู้เป็นเจ้าของ ความวุ่นวายเกิดขึ้น เมื่อฐานะลูกชายของเสี่ยหลี ปลอมตัวเข้ามาเป็นพนักงานโรงงาน เหตุการณ์นี้ไม่รอดพ้นสายตาของข้าวปุ้น สาวโรงงานจอมกวนไปได้ ข้าวปุ้นแอบเห็นฐานะทำตัวน่าสงสัยเลยคิดว่าฐานะเป็นหัวขโมยแน่นอน ปฏิบัติการปิดตาตีขโมยจึงเกิดขึ้น กว่าทุกคนจะรู้ความจริงก็ซัดฐานะซะปางตาย <laughs> ความวุ่นวายยังไม่จบเท่านี้ จิเป็นจังไดไปส้มกันโลด
อ้าวทุกคนหยุดทำงานกันก่อน วันนี้เสี่ยมีเรื่องสำคัญจะมาประกาศให้ทุกคนได้ฟังกัน เชิญเลยค่ะเสี่ยค่ะ
ผมจะขอแนะนำคนที่จะมาบริหารทำงานแทนต่อจากผม เขาคนนี้ได้ผ่านความลำบากมากับผมด้วยกันทั้งชีวิต โรงงานทั้งหมดนี้ผมสร้างเพื่อเขา ผมตัดสินใจแล้ว ว่าจะยกโรงงานหนังไทยนี้ให้กับเขาเป็นผู้ดูแล
ขอบคุณครับเสี่ย
นี่บุญถิน
ครับ
ชักเอาใหญ่นะ
แต่ผมก็แหมจะมาแสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวผมพูดให้ดีกว่าเสี่ยครับ อ่ะทุกคนคนที่จะมาบริหารแทนเสี่ยหลี คนคนนี้ได้หายไปหลายปีแล้วและกำลังกลับมา น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้140 ปอนด์
ลุงบุญทินค่ะมันเป็นนักมวยด้วยค่ะ
เปรียบเทียบเงียบไปเลยอีหวก เขาเปรียบเทียบให้ฟังซื่อ16 ปีแล้ว และวันนี้เขาได้กลับมา เป็น16 ปีแห่งความอาลัย เป็น16 ปีแห่งความหลังเป็น16 ปีแห่งความทรงจำ
16 ปี แห่งความหลัง แต่ดัน แต่ดัน แต่ดัน
เสียบ้าป่ะเนี่ย ผมพูดถึงว่าคุณหนูเนี่ยไปเรียน16 ปีกลับมาแล้ว
ครับ
ไปแล้วเนาะเสียเนี่ยเออเนี่ย เออแล้ว ขอให้ทุกท่านตบมือเป็นกำลังใจให้กับ ลูกชายของเสี่ยหลีครับคุณฐานะครับ
โอ้ โห
ครับ
ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะทำให้โรงงานของเราก้าวไปสู่ระดับโลกเหมือนที่พ่อผมทำไว้ครับ
โอ้
คุณฐานะเทพใจเหียนอีหลี
คนอย่างแหงวงแหงรอเป็ดตะหัก
ก็ซ้ำนั่นล่ะว่าแม่นสเปคของปุ่น
ซ้ำหนีบลอเลยซ้ำไดรอค่ะคุณกับปุณ โอ้ คุณฐานะ มาแต่เช้าเลยนะคะ ขยันนะเนี่ย เบิ่งจังได้ก็รอ
อ้ายพี่ฮวก ซื้อตำบักคุ้งมาบ่
นี่
หิวใส่พี่คานแล้ว
ห่านเก่าบักพริกแห้งปลาแดกตวงตวงจำจะนอนวิ่นเลยล่ะมือเนี่ย
แรกมา
มากินเลยกินเลย
ตำสองตำ
มึงเนี่ยนี่ซื้อมาหลายดี
เฮ็ดหยังกันละสัว
กินข้าวตา คิดว่าดูดซ่วมบ่
ว่าน้ำดีนี่ อ้าว อะไรครับ เขากินข้าวกันอยู่ครับมีอะไรเหรอครับ
กี่โมงแล้ว
อ้าว ไปอยู่อเมริกาเสียนานดูนาฬิกาไม่เป็นเหรอครับนั่นไง8:30แล้วน่ะ นี่เรียนต้องใช้เรียนอเมริกามาใช่ไหม ถ้าเรียนอังกฤษเนี่ยจะมีหอนาฬิกาชื่อหอนาฬิกาบิ๊กเบน
ไม่ใช่นี่ผมหมายถึงว่าตอนนี้มันเวลาทำงานแล้วมากินอะไรกันตอนนี้
อ้าวก็ข้าวเช้าก็กินประมาณ9 โมงแหละใครจะไปกิน5 โมงเย็นล่ะข้าวเช้าครับ
ผมขอออกกฎใหม่เลยนะ ต่อไปนี้ให้ทุกคนเข้างาน8 โมงออกงาน5 โมงเย็นใครมาสายคิดนาทีละ5 บาทนาทีต่อไป5 บาท 50
ป๊าดแต่มันโทรศัพท์เติมเงิน
วันนี้ พวกคุณสายมาแล้ว30 นาทีคิดเป็นเงิน164 บาท 50 สตางค์
ค่าแรง250หักไป164 บาท มันเหลือจากบาทเขาลูกมันทิ้ง
มึงคิดว่ากูบวกเลขเป็นบ่ ถามบ่เบิ่งหน้าคนนะถ้ากูสลาดปานนี้กูเป็นเจ้านายคนเหรอตอนนี้
นั่น
ไปแล้วซุ่มนี่
เอาละยังไงกฎก็ต้องเป็นกฎ และนี่มีใครมาสายกว่านี้ไหมเนี่ยพวกทำให้บริษัทของเราไม่เจริญเนี่ยพวกถ่วงความเจริญเนี่ยมีไหม
คงไม่มี
เสียอย่าลืมซื้อแหวนเพชรให้หนูนะคะ
ใจเย็นๆไอ้เทพยังไงเสียก็ต้องซื้อให้
นี่แหละตัวทวง
อ้าว ทุกคนมาทำงานแต่เช้าเลยนะ ขยันกันจริงๆเลย ครับ ครับ
คุณเสียเขาไปดูในนาฬิกาหรอครับเขาชอบบัวลักสีดำตันตะดิดะดิตัน
คุณพ่อครับ คุณพ่อตั้งใจผมฟังผมบ้างสิครับ
นิดๆหน่อยๆนะอย่าไปคิดมากเลยลูก
ใช่ครับผมว่าคนที่นี่เขาก็ชินกันแบบนี้แล้วครับ
ผมไม่ได้เลยนะครับถ้าโรงงานของเราไม่มีกฎระเบียบแบบนี้โรงงานของเราจะพัฒนาไปได้ยังไงล่ะครับ
เสียครับ ผมเอากระเป๋าใบใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมเลี่ยมหนังควายลายแนวขวางข้างลายจุดไปส่งลูกค้าเลยนะครับ
เออ อ่ะแล้วอย่าลืมล่ะ กระเป๋าหนังอูฐตูตะเข็บยัดทีทีสีชมพูจูฮกูไปส่งลูกค้าเขาด้วย
ได้ครับผม
เดี๋ยวนะครับ นี่กำลังท่องอะไรกันอยู่ครับ
ลูกค้าเขาจะได้จำง่ายๆไงลูก
ครับ
นี่คือเป็นโค้ดของบริษัทเรา
ครับ ฟังง่ายๆ ไทยๆครับ
โค้ดของบริษัท ไม่ได้เลยนะครับ เราจะต้องทำบริษัทเราให้เป็นมาตรฐานดีครับ อย่างเมืองนอกเนี่ยเขาจะตั้งชื่อรุ่นเลยนะครับ เช่น AE 735 อะไรแบบนี้ครับ
โอ้ยบ่มีผู้ใดบอกได้หรอกครับภาษาอังกฤษนั่น
เนี่ย ไม่ได้เลยนะครับ ผมขอออกกฎเลยนะ ว่าพนักงานโรงงานของเราทุกคน จะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้
อ่ะเอาไงก็เอากันครับ แล้วแต่คุณฐานะแล้วกัน เดี๋ยวเด็กๆพวกนี้ผมจะสอนเขาเองครับ
ผมฝากด้วยนะ ลุงบุญทิน
ครับ งั้น
เดี๋ยวนะ แต่ว่าลุงแน่ใจนะว่า ลุงพูดภาษาอังกฤษได้
เย่
ไหนลองพูดอังกฤษดิ
แง่ ไปหลวงพ่อไป
อ้าวว่ามีเงินซื้อข้าวกินกันเหรอ โอ้โถ ตะลิโตลิตนเนาะคนถือหักตัง
ผมว่านะ พวกคุณควรจะเอาเยี่ยงอย่างพนักงานดีเด่นอย่างผมบ้าง
โอ้ยมันก็เหมือนกันนะคะ9 โมงเช้ายังไม่เห็นใครมาสักคนเลยค่ะ
เอ้าไอ้ของแบบนี้มันไม่ต้องสอนกัน มันต้องรู้อยู่ในสมอง
เขาปุ่นละสั่งสั่งนึกว่าเจ้าของเป็นเทวดาอะไรไงก็บ่ฮู้ เขาต้องมีปัญหาทางจิตชั่ว พ่อแม่บ่หัก ถึงไหนมาล่วงกับผู้อื่น
อีหลีบอก
อีหลี บ่แน่นะเขาอาจจะเป็นเกย์เป็นพวกเบี่ยงเบนทางเพศ แล้วก็มาแอบแม่ให้ผู้อื่นเห็นชั่วเลยพี่ห่วง
อีหลีบ่
อีหลี งานเขาแล้ว
จะไปไหน
คือว่าในน้ำมันมีแมงสาบจ้ะ
อีหลีบ่
อีหลี
นั่งเลย พวกคุณนี่นะ ทำผิด แล้วยังมานินทาเจ้านายนะเนี่ย
ก็ฉันกับบีฮวกคิดว่าคุณทำเกินไปนะสิ ค่าแรงก็น้อยอยู่แล้ว ยังจะมาหักเงินกันอีก ถึงพวกเราจะมาสายนะ แต่พวกเราก็ทำงานเกินเวลาทุกที โอทีก็ไม่เคยได้ พวกเรายังไม่เคยบ่นเลย
ยังจะเถียงอีก
ยังไงกฎก็ต้องเป็นกฎ ถ้าพวกคุณท่องรหัสภาษาอังกฤษไม่ได้ภายใน3 วัน พวกคุณต้องโดนไล่ออก
ใช่ใช่ ไล่ออก
สวยแล้วสวยแล้ว
3 วัน
งานเขาแล้ว
เอาละเอาละเอาเบื้องกระดานเบื้องกระดาน นี่เป็นการเฮี้ยนเบื้องต้น แล้วก็จะเห็นเร็วที่สุด พยัญชนะของภาษาอังกฤษเนี่ย มี26ตัว หน่อยก็ของเฮาอีกของเฮามี44ตัว ฮะเพราะบ้านเฮามีภาษาเป็นของตนเองแสดงว่าเฮาเจริญกว่าเขา ไผของใจยังถามเลยเด้อ
ลุงบุญทินค่ะลุงบุญทินแน่ใจบอกค่ะว่าสิสอนซุมหนูได้อะค่ะ
เคยไปเบิ่งงานกับเสี่ยหลีมาแล้วอยู่เชียงราย
เสื้อถือขนาด
เอาละ
เชียงราย
ทุกคน เร็วบังกระดานนะ
ค่ะ
เริ่มออกเสียงพร้อมกัน
ค่ะ
แซด
แซดออบเดี๋ยวค่ะก็ออกข้างล่างก่อนค่ะ
เลี่ยนลัดเลี่ยนลัด เลี่ยนจากข้างล่างไปข้างเทิง
ค่ะค่ะ
ผมมีไผเลี่ยน
ค่ะ
นี่บุญถินนี่คิดมาเองเลย
คนแรกเลยป่ะครับ
เป็นคนแรกที่หลักสูตรใหม่หลักสูตรใหม่
จำไว้พอครับ
แซด
แซด
แซดนี่หมายถึงว่าเสียงมันอึมครึม
แซดหมายถึงเสียงอึมครึมเนี่ย
เสียงมันนี่เห็นไหมนี่แซด
แซด
นี่แซดเกิดมาแซด
แซด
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 Y
Y
เริ่มจากข้างบนได้ป่ะนี่
อ้าวคือว่าเรียกไปตั้งสี่ค่ะ
มันต้องกลับเพื่อคือเก่า
โอ้
A
A
G
G
M
M
S
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะคือว่าไปทางนี้ค่ะ
อย่าเถียงกูนะ พาไปใส่กันไปนี่ยังไงนี่
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวงงนี่เดี๋ยวงงนี่เนี่ยเดี๋ยวงงเต็มได้ป่ะนี่ เอาไป สิเฮี้ยนลัดเลยนะเอาเป็นซื่อสัตย์เลยซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์เลย
เอาแต่เอาต่อ
cat
cat
ออกตัวที่น้ำ cat
cat
เอาลิ้นมาน้ำลิ้นน่ะ
cat
ant
ant
แปลว่าหยังคะ ant
cat แปลว่าแมว ant แปลว่ามด
เราหมดสามโตล่ะ
มดสามตัวกับ three ant
บอแมน
เอียง
ยัง
ant ant ant
งงเนี่ยงงเนี่ยงงเนี่ย
ไปตั้งคณะกันหน่อยพวกงามเนี่ยไป
อุ้ย
หาเรื่องแรกพวกซุ่มนี่ B O O K book
B W O K book
book
แปลว่าหนังสือแปลว่าหนังสือ
ลุง
ฮะ
ลุงสอนอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะพูดกับฝรั่งเขาได้ฮะ
อ้าว
สอนเป็นคำๆแล้วคำนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับในโรงงานเราเลยฮะเอาศัพท์นี่มันใช้ในโรงงานเรานี่ ของใกล้ๆตัวไปสอนอะไรมดไปสอนอะไรแมวนะ
เอาก็ไม่รู้ก็สอนพื้นฐาน
นี่เอาของใกล้ๆตัวนี่ หนังเนี่ยหนังเอาหนัง ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ฮะ
movie
ไปเรียนที่ไหนมาหนังเรียก movie
กศน
โอ้อันเนี้ยหนังเนี่ยเขาเรียก cinema
เอา
you know
เดี๋ยวมาท่าเกลื่อนเหรอครับ
มันซี่มาก
โอ้
นี่อย่างได้เนี่ยได้นี่คือโอเค โอเค
โอเค
อ่ะ you know โอเคแปลว่าอะไรได้
ได้ได้
you know สมองอยู่สมอง
แมนพวกเขา
มีเท่านี้เอาไปเท่านี้ก่อนไปวันละ 2-3 คำ
สวัสดีครับบริษัทหนังไทยครับ
ค่ะ คือดิฉันมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้กระเป๋ารุ่นทรงกลมขอบหน้ามนทนไม้ทนมือหนังกระบือตัวเมีย
เดี๋ยวก่อนครับ รุ่น BU 420ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือดิฉันจะบอกว่ามันไม่ตรงกับแบบที่สั่งไปอะค่ะหนังก็ไม่ใช่หนังควายเป็นหนังเป็ดหนังห่านที่ไหนก็ไม่รู้พวกคุณทำงานกันยังไงคะเนี่ย
ขอโทษด้วยจริงๆนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมตรวจสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ใหม่นะครับ ครับขอบคุณครับ เข้ามาได้
มีอะไรครับคุณฐานะ
เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลุง นี่ลูกค้าบอกว่าผมส่งของผิดแบบตั้งแต่เช้าแล้วนะมันเกิดอะไรขึ้น
อ้าวผมเป็นแค่ภารโรงครับไม่ใช่ประธานบริษัทผมจะรู้ได้ไงครับ
จริงไหม ขอโทษด้วยลุง
ครับ
ลุงจะไปทำอะไรก็ไป
ครับผม เอ๊ะ คุณฐานะเครียดเหรอครับ เห็นคิ้วมีอุบัติเหตุนะครับ
คิ้วมีอุบัติเหตุคิ้วอะไร
คิ้วชนกันครับเรียกประกันไหมครับ
เนี่ยนี่ผมเครียดอยู่นะลุงไม่ต้องมาเพิ่มความเครียดให้ผมได้ไหม
โอ้เครียดเหรอครับนี่ที่แก้มันมีครับคุณฐานะครับเอางี้ไหม มา ลองพูดภาษาอีสานแบบฮาๆกันไหม เอาฮาๆแบบภาษาอีสานแบบฮาๆ ขี้โกลองพูดสิครับ
ขี้โก
ขี้เกียม
ขี้เกียม
ขี้โกนี่คือจิ้งเหลนครับ ขี้เกียมคือ ขี้จิ้งจกนี่ผมก็เกือบลืมเหมือนกันผมอยู่กรุงเทพนานนะนะ แค่นั้นครับขี้เกียมนี่คือจิ้งจกครับผม ขี้โกคือจิ้งเหลนครับขี้กระปอม คือกิ้งก่าครับ
ขี้โกคือ
จิ้งเหลนครับ จิ้งเหลน
ขี้เกียมคือ
จิ้งจก
จิ้งจก ขี้กระปอมคือกระปอม
ขี้กระปอมคือกิ้งก่าครับ
กิ้งก่า
อ่ะทีนี้เร็วนะทีนี้เร็วเร็วเลยนะ ขี้โกขี้โกหางก้อมขี้กระปอมขี้กระปอมหางแกบเอามาก่อนกินแซ่บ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 อ่ะเอาเลยคุณฐานะ ได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือคำตอบแล้วเด็กพวกนั้นน่ะมันจะพูดภาษาอังกฤษได้ยังไงครับภายใน3 วัน
โอ้ย
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
มีอย่างอีก
คุณฐานะมีเรื่องสปอนำ เรื่องเพิ่นออกกฎใหม่
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วนะสาวมือออกกฎที่พวกเข้าเป็นนักโทษเด้จะให้บังคับเห็นนั่นเห็นนี่อยู่ใดอะ
แมน
แมนแมนเฮ็ดจังสี่มันเกินไป
อ้าวแล้วจะเอาไหนล่ะ
พวกเข้าบ่ยอมดอกพวกเขาสิประท้วง
ประท้วง
ประท้วง
ประท้วงประท้วงประท้วงเลย
หยุด ผมจะออกกฎใหม่ใครมีปัญหาอะไรไหม
พวกเรานี่แหละพวกเราจะประท้วงใช่ไหม ใช่
ถ้าใครไม่ทำตามผมจะไล่ออก
ถึงไล่ออกพวกเราก็ไม่กลัวใช่ไหมพวกเรา
ฟังกฎของผมนะ กฎข้อแรกทุกคนจะต้องจำรหัสภาษาอังกฤษให้ได้
โอ้อีกแล้ว
แต่ไม่มีกำหนดเวลาให้ทุกคนเรียนไปเรื่อยๆ เรื่องเวลา มาสายได้ไม่เกิน3 ครั้ง ผมไม่หักเงินเดือน แต่ถ้าใครมาเกิน อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ ส่วนความขยันใครทำงานเกินเวลาผมมีโอทีให้โอเค
คุณฐานะคะตั้งแต่เราทำงานมาเรายังไม่เคยได้โอทีเลยค่ะขอบคุณคุณฐานะนะคะ มักอีหลี
มึงนี่หน้าตาน่ากลัวนะเราอะ
ต้องใช้คำว่าสยองครับ ตั้งแต่ไปดูหนังเรื่องกระชากลงหลุมมาผมคิดถึงแต่หน้ามันนี่แหละนี่จะมาจับขาเลยเดี๋ยวค่ำเนื้อ อ้าว เอาละกลับบ้านครับซองเก็บอุปกรณ์เข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อย
ทุกคนกลับได้ยกเว้นข้าวปุ้น ผมมีเรื่องจะคุยด้วยเชิญที่ห้อง
โดนแล้วขอบคุณ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วบัดนี้บอกแล้วอยื้อซื้อ
แจ็คพอตแล้ว
คุณคิดว่า ผมเป็นคนยังไง
จะเอาความจริงหรือว่าโกหก
โกหก
คุณก็เป็นคนดี โอบอ้อมอารี มีน้ำใจกับพนักงานทุกคนเลยค่ะ
แล้วความจริง
คุณมันบ้าอำนาจชอบแกล้งคนที่มีทางสู้โรคจิตซาดิสเบี่ยงเบนไม้ป่าเดียวกัน
ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็ตามนะ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมันก็ดีแก่พวกคุณเอง ถ้าคุณยังคิดปลุกระดมพนักงานแล้วก็ ผมจะทำตามวิธีของผม
คุณจะทำอะไร
ผมมันซาดิส โรคจิต เบี่ยงเบน ไม้ป่าเดียวกัน
อย่าคิดว่าฉันจะกลัวนะ
บักเอใหญ่แล้วก็บักเอน้อย บักหำใหญ่แล้วก็บักหำน้อย ต่อมาก็เป็นบี บีใหญ่แล้วก็มีบีน้อย ซีใหญ่แล้วก็มีซีน้อย ดีใหญ่แล้วก็มีดีน้อย บักเอใหญ่แล้วก็บักเอน้อย
พี่ฮวก ท่องอยู่หั่นล่ะ ไปนอนเลยเราไป
โอ้ย คืนนี้พี่ฮวกกะว่าสิบ่นอนเลย จะต้องท่องให้ได้ A ฮอด Z เนี่ย ต้องท่องให้ได้
พี่ฮวกฟ้าวไปไส คุณถาดาเขาก็บอกแล้วว่าต้องฟ้าว
คนอย่างพี่ฮวกอะ ต้องเว้าภาษาอังกฤษให้ได้ เพราะว่าความฝันพี่ฮวกน่ะใกล้เข้ามาแล้ว แสงสว่างลิบลีลิบลีใกล้ๆ เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย
นั่นน่ะ ข้าวปุ้นฮู้นะว่าพี่ฮวกอยากได้ผัวฝรั่งแม่นบ่
รู้ดีแท้ แม่นแล้ว สรีระของพี่ฮวกนะนะ เตี้ย ขำ ดำ น้อย หน้าผากใหญ่ ฝรั่งมัก C A C A
ภาษาอังกฤษนี่ฮู้ไว้มันก็ดีคือกันนะ
พุ้นแล้ว พุ้นแล้ว อยากได้ผัวฝรั่งกับเขาเป็นบ่
แม่นเลย ต้องเป็นนิโกดำๆ นะ โอ้ย ข้าวปุ้นมักหลาย
โอ้ย ตับแตกให้ไหน
สิบ้าติ ข้าวปุ้นก็เว้าเล่นไปหั่นล่ะ สเปคข้าวปุ้นนะ
บ่ต้องบอก บ่ต้องบอก ฮู้แล้ว
ข้าวปุ้นนะ
อย่าบอกเด้อว่า เห็นดีเห็นงามกว่าคุณฐานะน่ะ ว่ามันมาแอบมักเขาบ่เนาะ
บ่มักดอก เก๊กก็เก๊ก หล่อก็บ่หล่อ บ่แม่นสเปคข้าวปุ้นเลย
เหมาะกันกับลุงบุญทินนั่นล่ะ สเปคข้าวปุ้นน่ะ เอาโลด เอาผู้เดียวโลด พุ้น นิโกดีที่สุดแล้ว <laughs> บักเอใหญ่แล้วก็บักเอน้อย บักหำใหญ่แล้วก็บักหำน้อย แมว แมว CAT แมว
CAT แมว
อยากสนิทกับพนักงานใช่ไหมคะ
อยู่กันสองคนแล้วล่ะครับ ผมเรียนเชิญเลยครับ
ไอ้ลามก นอกไปนอกใหม่เหรอ
ไม่ให้ผมเป็นน้องเหรอฮะ แซ่บหลาย
คุณพานะ
เฮ้ย รู้ได้ไงว่าเป็นผมอะ
คอยฮักเจ้า ลองพูดสิครับ
คอยฮักเจ้า
ครับ นันยางครับ เบอร์ 38 ครับผม
ด้านนี้ถ้าจะคันวะ คุณนี่มันใจร้ายจริงเลย คุณลวนลามผมวะเนี่ย เอาออกมาแล้วกัน